วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปะพื้นรถนะครับ นี่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้
เดี๋ยวไอ้บางมดไอ้
ตู้เชื่อมที่ซื้อมาครับโมโห เสียค่าปะผุเยอะครับทำเองดีกว่า ออกหมด
ผมบอก
เราจะปะพื้นตรงนี้
เดี๋ยวหาจับ
เดี๋ยว
เอา
เราจะเอาพรมออกก่อนดีกว่า
สายไฟเนี่ยมันลง
ตอนแรกเราก็เอากระดูกงูออกก่อนเลย ฝั่งนี้ก็ถอดกระดูกงูออกหมดแล้ว
มันพอดีเลยฮะ
นี่ในห้างเคลียร์อุปกรณ์ข้างหลังกันนะ เราจะต้องถอดเบาะ
เอา
นี่ทีมงานเยอะเลย
นั่นอยู่ไหม
ตอนนี้ยกเบาะออกไปแล้ว
นี่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวจะดูว่าตรงไหนผุมั่ง
ยะ
ดึงแผ่นรองออกไปแล้ว นี่ก็จะเห็นแล้วตรงไหนผุมั่ง
ตามเลย
เดี๋ยวเราจะวางตรงแผ่นตรงนี้ก่อนนะ
มองกล้องหน่อย
ต้องออกแบบให้ดีนะ เราจะวางแผ่นที่เรา ซื้อมา เราหาตำแหน่ง
ใช่
วางแล้วเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเอาปากกามาร์กแล้วก็เจียออก จะได้วางลงตำแหน่งดี เจียแผ่นรองออกแล้ว โอ้โห เปลี่ยนมือคนทำนะครับ ตอนนี้
ในช่างใหญ่
เปลี่ยนให้มาในช่างใหญ่มาดูหน่อย ของเดิมเขาเชื่อมไว้หนาเลยเราจะเจียตรงนี้ออกให้หมด จะได้วางได้ นี่ยังติดอยู่หน่อยเดียวจะหมดแล้ว
ติดตรงไหนเมื่อกี้ นี่ฮะ จี้ออกมา
ใช้เครื่องเชื่อมจัดการจี้ออก
เดี๋ยวนะ
ตอน จี้ไฟออกแล้ว
ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ
จะตัดเหล็กออกครับ
ดูได้ว่า
นี่ครับวางเสร็จแล้ว นี่ครับแนบพอดีแล้ว เกาะให้มันแนบ นี่ครับรอยโหว่
มันได้ยึดอะไรเลย
ที่เราเจียออกไปหมดแล้ว
โยกแล้วมันก็ขาด
ต้องมีแก๊สนะ
โยกเอาเหล็กออกให้หมด
เออ
วางแบบสวยๆนะครับใช้สกรูยิงไปก่อนเลย สี่ด้าน เอาสว่านเจาะนำหน่อย
เหี้ยมันวางก็ไม่เข้า มันไม่คม
เอาสกรูเจาะนำเลย อันนี้เป็นภาพก่อนพ่นนะครับ เอาสติกเกอร์ปิดโลโก้ไว้ก่อน เทปกาวปิดเลย จะพ่นเป็นสีบรอนซ์
นะ
พ่นโลโก้ พ่นเป็นขอบไปเลย ใช้เทคนิคแบบง่ายๆแบบนี้หรอ พ่นด่วน 24 ชั่วโมง ไม่ต้องคอยนานนะ พ่นโลโก้ให้เงาวับเลย นักเพ้นท์ลาย
ไม่มีทินเนอร์เช็ดที
เคบีข้างซ้าย
เดี๋ยวไปเอาขาวลงอีกที
ไปล็อกข้างล่าง
ไม่ต้องล็อกมันนี่
เงินก็ แผนกเพ้นสีแต่งสีใหม่ นี่เขาเพ้นลายเสร็จแล้วครับ วางฝั่งขวาแล้วฝั่งคนขับ
เฮียเนี่ยก็ขอมันนะ
ฝั่งนี้ เคาะเข้าล็อกพอดีเลย เปลี่ยนตัวยึดใหม่ เป็นตะวันตัวใหม่
เออ
แน่น
ได้ มันมีตัวใช้เหล็กอยู่หัว
ต่อแบบนี้แน่นปึ๊กเลย ไม่ต้องเชื่อมนะ
นี่ไม่เชื่อม
ถ้ามีเวลา ตอนนี้งานด่วนนะ
ของผมจะซื้อไอ้พวกอย่างนี้ติด อันนี้สอง
ใช้สว่านเจาะนำแล้วก็เอาสกรูตาม
อยู่แล้ว ไม่ใช้ เดี๋ยวจะไปยิงฝั่งนี้สาม ไว้นั่นออกก็ไม่ออกไอ้ห่า
เขาเรียกดอกเจาะโดยเฉพาะมาเลย เจาะเข้า
แบบดอกเจาะเหล็ก
ถ้าดอกธรรมดาจะไม่เข้า ที่เราเห็นเขาทากันสนิม
เดี๋ยวมา
เสร็จแล้วครับ คลีนนิ่งนะ
อย่าเคาะ เดี๋ยวมันร่อน เดี๋ยวมันทะลุ เนี่ยเอา
ทำความสะอาดนะ
มาแฝง
คลีนนิ่งอย่างดี เตรียมพ่นสีสักหน่อย
เอาสีสเปรย์เขย่าเลยเนี่ย
คลีนนิ่งเสร็จแล้ว เนื่องจากงานด่วนต้องทำให้เสร็จในวันเดียว นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จอย่างสวยแล้ว ไม่ต้องเที่ยวนะครับ เสียเวลา
ใช้สกรู
มีเวลาแล้วค่อยแกะมาทำใหม่ครับ พ่นไว้เพื่อกันสนิม เนื่องจากไม่เอาสีกันสนิมมา
สีวางกระป๋อง 60 บาทถูก
ไหนๆก็ถอดมาแล้วพ่นมาเลย สีมันติดไฟไหมเนี่ย
ไม่ติด
เวลาร้อนๆอ่ะ
ไม่ติด มันไม่ใช่สีทนไฟ ไอ้ตัวนี้
หม้อกรองน้ำก็พ่นใหม่ครับ ตัวนี้ก็พ่นใหม่ครับ ละเลงทั้งคันเลย
เป็นกาวยางก็ได้
ไอ้ตรงนี้มันรั่ว ใช้
เอาที่ไป
<laughs> ใช้กาวยางแปะกัน
สียังไม่แห้ง
ดูด้วยว่าจะหา
นี่ไง หลุดไปแล้วนะ
ใช้กาวยางแปะเลย
เปลี่ยนใหม่
ใช้รถแล้วอยู่
ไหนๆก็ทาแล้ว
ทำสีเขาเรียกตัวอะไรนะข้างใน
ตัวแกไปนั่นแก ผม เปลี่ยนกระบะมาก็เหมือนเปลี่ยน
ทาสีภายในครับ
ทาสีภายในรถยนต์
กระบะใหม่เลยนะ ไอ้เครื่องมันดีอยู่คันนี้เมื่อก่อนก็อยู่ผมต้อง2-3 ปีที่อยู่ลพบุรี
ขอเลย หัวดำออก
เสร็จเราจะเงาแบบนี้
รอมันแห้งนะ อยู่กับลูกเขามั้งลูกก็ทำยามอยู่แถวลาดกระบัง
ฝั่งซ้าย เสร็จแล้วครับฝั่งซ้าย
ทำยามทั้ง
มีสีที่บ้าน
เดี๋ยวจะประกอบเบาะแล้วครับ กำลังใส่เบาะ นี่ครับเสร็จแล้ว <laughs> ดูให้ดูภายในครับอย่างสวยแล้ว เดี๋ยวมีเวลาค่อยกลับมาทำใหม่ตอนนี้รีบครับ เนื่องจาก
ไฟไม่เข้า
ตอนนี้ตู้เชื่อมของเรามีปัญหา ก็เลยทำแค่นี้ก่อน